คิดว่าสิบห้าปีขึ้นนะครับ ว่าตั้งแต่ก่อนผมเกษียณเวลานี้ผมเกษียณมาตั้ง ก็เกือบเกือบสิบห้าปีแล้ว ก็เรียกว่าประทับใจตั้งแต่เริ่มมาใช้ว่างั้นดีกว่า แต่ว่าครั้งแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่ประทับใจเพราะว่าสถานที่ จะจอดรถจะอะไรต่ออะไรเนี่ย พร้อม พนักงานให้การต้อนรับอย่างดี การดูแลรถการที่ล้างรถให้เราตลอดเวลาที่เข้ามาใช้ บริการแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็ ข้างๆก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับซึ่งซึ่งเราไม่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 ลำบากใจเลยเลยมานั่งมานั่งรอรถก็ไม่ไม่ไม่นาน ผมประทับใจเคลือบแก้วของ wizard อ่ะเพราะว่าพอใช้เคลือบแก้วแล้วรถเราก็ดูดีขึ้น
พอเรารู้สึกว่าเวลาเราล้างรถมันจะง่ายและที่สำคัญที่สุดก็คือ มันสามารถช่วยปกป้องรถเราได้ ก็ก็เอามาล้างที่ wizard นี่แหละครับทำให้ เห็นเวลาน้องเขาจะเอาปืนฉีดน้ำมันก็มันก็หลุดได้ง่าย สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือสติกเกอร์ ที่ติดที่หลังรถมันใส่มันทำให้รู้แล้วรู้สึกว่ามันมีคุณค่าเป็นอย่างสูงมาก ผลิตภัณฑ์เพราะว่า เวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยเราล้างเองล้างด้วยแค่แชมพูธรรมดามันก็หลุดแล้วไม่เหนื่อย ก็ใช้อยู่เรื่อยๆครับ